สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูต้นพันธุ์นะครับ อ่าเป็นพันธุ์พุทราจีนพุทราช็อกโกแลตนะครับ สายพันธุ์เกาหลีชื่อเขาแอปเปิลพุทรายักษ์นะครับ เป็นพันธุ์ที่ดกมาก อ่าปลูก อ่าผมใช้เวลาปลูกไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะได้ลูกแบบนี้นะครับ จากต้นขนาดนี้นะครับที่ผมปลูกนะครับ ผมลงไว้เดือนกุมภาพันธ์นะครับ อันนี้จะเข้าเดือนสิงหาแล้วนะครับ เขาก็จะแตกกิ่งแตกยอด มานะครับ ก็จะสวยงามตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีหลายต้นนะครับ วันนี้เอามาให้ดูสองต้นนะครับ ที่ติดแล้วก็ที่สามารถยกใกล้กันได้นะครับ ก็จะสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนึงเขาจะออกสีช็อกโกแลตกันแล้วนะครับ เป็นพุทราช็อกโกแลต นะครับ ลูกจะใหญ่มาก นะครับสองสองต้นนี้นะครับ คือพันธุ์เดียวกันนะครับแอปเปิลพุทรายักษ์ นะครับ ก็ปลูกจากต้นประมาณนี้นะครับ เท่านี้